3 เว็บไซต์ที่คนในออสเตรเลียใช้งานกัน สวัสดีครับ ผมเดวิดบาริสต้าจากออสเตรเลียนะครับสำหรับเพื่อนๆ หรือน้องๆนะครับที่รู้จักเว็บนตุ๋ย .com.au จากที่ดูคลิปอาจารย์เดวิดนะครับเพื่อนวันนี้นะครับอาจารย์เดวิดเอาอีก 3 เว็บไซต์นะครับที่หลายๆ คนใช้งานกันในประเทศออสเตรเลียนะครับเพื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับไม่ว่าเพื่อนๆนะครับจะหาบ้านนะครับหารถหาที่พัก หางานต่างๆนะครับ ยกเว้นหาคู่รักนะครับเพื่อนเพื่อนๆอาจจะเจอคู่รักในเนื้องานก็ได้นะครับเพื่อนๆเว็บไซต์ที่1นะครับเพื่อนๆก็คือเว็บ seek.com.au นั่นเองนะครับส่วนเว็บไซต์ที่2นะครับเพื่อนก็คือเว็บ gumtree.com.au นั่นเอง เห็นไหมครับเพื่อนได้ 2 เว็บแล้วพอไหมเอาไปอีกเว็บหนึ่งละกันเพื่อนเว็บที่ 3 นะครับเพื่อนก็คือเว็บ career1.com.au เห็นไหมครับเพื่อนๆ นอกจากเพื่อนๆจะมีเว็บนะตุ๋ย .com.au และเพื่อนๆยังมีอีก 3 เว็บไซต์นะครับที่ช่วยทำให้ชีวิตเพื่อนๆง่ายขึ้นในประเทศออสเตรเลียนะครับ หลายๆ คนอาจจะยังไม่รู้จักหรือไม่คุ้นหูกับ 3 เว็บไซต์นี้นะครับเพื่อนๆหวังว่า 3 เว็บไซต์นี้นะครับเพื่อนจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆ คนในประเทศออสเตรเลียนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากติดตามความรู้ดีๆนะครับเพื่อนๆก็สามารถติดตามอาจารย์เดวิดจาก Center Frank ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube ช่องทาง Facebook ช่องทาง Instagram นะครับหรือช่องทาง TikTok นะครับเพื่อนๆได้ความรู้เต็มอิ่มอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆส่วนเบอร์ที่ติดต่อผมอาจารย์เดวิดนะครับก็คือเบอร์ 0633249452 นะครับพูดคุยทักทายกันได้เลยนะครับอย่าลืมนะครับเพื่อนกดไลค์กดแชร์นะครับความรู้ดีๆให้กับเพื่อนๆคนอื่นด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับเพื่อนแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ